ขากูล็อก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 
นี่นี่นี่มึงมันมึงมัน เฮ้ยป้าลุงหน่อยให้นอนตักเลย
เขามาจากกรุงเทพเขาไปงานก่อสร้างคิดแล้วเขาบ่นบ่กัดเจ้าของ
หอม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 
เลาะหลังเลาะบ้านเลาะเมียง มันเลยแปดคนไป
นี่หอมนิดนึงหอมนิดนึง
หอมดิหอมดิ
หอมไม่หอมลุงน้อยนี่
หอมดิหอมดิเร็ว
ตัวขี่อ่อนทุกคน นี่นางอ่อนนะนางอ่อน
มาสิหาเฮาอันนั้นให้เห็นหนุ่มน้อยมันก็ตื้อไปตื้อไปเอาไปมาเลยบ่เห็น
ไม่ไง ยายหาเห็บไหมยายยายหาเห็บอีหลาที่อ่อนลุงน้อยนั่นคุณนะคุณนะ
ขยับไปขยับไป
นี่ขี่อ่อนคักเด้อทุกคน เออว่ะนางนี่ อีหลาอ่อนเด้ออีหลามักอ่อน คุณนะคุณนะสตอ
ตอแหลตอแหล
<laughs> คุณนะคุณนะคุณนะ
ตอแหลอีเมครับ
ตอนนี้แม่ขับเมียงสาคูขับเมียง
เป็นแล้วเขาให้จับกับว่ากักมิจะยางเลาะเห็นแล้วมันก็นำไปนอน
คุณนะคุณนะคุณนะ ตายแล้ว ลูกสาวเลยวะ ขี่อ่อนคักวะ เอ้ายายมาหาเห็บโต้ไหมยาย ที่หลาที่นอนตักยายมาหาเห็บ เบิ่งเบิ่ง
ลุกไปนอน ไปลุกไปนอนเร็ว ไปลุกไปนอน ไปนอนแล้วไป
เรื่องความขี้อ่อนของนาง
ไปแล้ว เข็นก็บ่ได้
ลงมาดิสาคู
ไปลงไปเลย
สาคูลงมา บ่ลงดอก
ไป นี่ว่าสลอ
บ่
เกี้ยวซะหน่อย ไปนอน
ป้ามีสอนป้ามีสอนนี่ล่ะ
นั่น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 
มีความห่วงค่ะทุกคน
นั่น นั่น
อีน้อยๆนี่ข้างเหรอเด้
โดนหมูหยองกัดนะ
อู้ตาย
ขันแขวมันดีแล้วมึงบาดนอนมันหลายเที่ยวเด่น อาบน้ำมือเศร้าเนาะคน
หวัง ตาคูมาเลยตาคูหวังดิหวัง
หยอง
นี่มันก็งั้นนี่ ได้
อาบไม่ได้
ตาคูมาตาคู ตาคู นี่ตาคู
ยางวนก่อน
ยังไปเงามันจังบ่ของป้าของเนี้ย
หยอง
ตาคู ตาคูตาคู
การ
นะ หวัง
หวงหวง
หวัง หวังดิ
ออกไปไหมหยอง
หวัง หมอ
สำรวจ
หมอหมอ นี่ขึ้นไปยัง แม่ประตูแม่ประตูประตู
เขาเนี่ยเขาเนี่ย
เอาตาย
ยายบ่ทันดอกอีหลาไว้
เยอะ
ตาย
เยอะ
แสบของมัน
ไปหาตาคุณไปหาตาไปหาตาไปหาตาไป
มากวนตะบักสตางเท่มึงแหมฮะมึงยังมากวนตะบักตังแท้ เอ้
อีหลามักมันนะยาย
อีไปชอบนี่แหม ห่วยบอกมันกัดอะไร มันสังกัดว่าเป็นก็ยอมแต่ว่า
หาเด้หา
อยู่ไหนวะหยอง เสียงอหย่างวะหยอง
ยอมกัดเป็นแบบนี้กัดบ่เป็นแหม
อยากให้มันกัดเป็ด
ตายมันยุ่งนี่ล่ะ
อยากให้มันกัด
สิให้ยายหาเห็บให้
กับยาที่ลองเบิ่ง กูแกล้งมันแหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายตาไหม ยายมึงตาเก่งนี่ล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยตบตบสาคูตบเลย
เฮ้ยนี่จำขึ้นยิ้มที่นี่วะ
แหลมเขียวมันเป็นตะยานที่มันมีเขียว เขียวหายน้องพวกมันจะหลอกเลย
นี่
อาปากกูย่านเขียวมันเขียวมันคม
นี่
หยอง จะตบนะ
นี่
เดี๋ยวอีหลาตบคืนนะหยอง
นี่
เห็นเต่าเฮ็ดคือเขา
เฮ้ย การบ้านหมกโมเสร็จไปนี่ เบิ่งดู แก้วกาแฟผู้ใด เฮียเฮียเฮีย มัน
ดูมันดูมัน
อื้อหือ
อีนางงาม เอ๊ะมาไป เดี๋ยวมาหาจากบ้านแล้ว น่าน่าความทะลึ่งความทะเลน
ยายา
ทะเลนเร็ว มาหลานกูต้องอย่างนี้เคียว จูบปาก
อยากกินนี่แหละ อ๋อ
เชิญตรงนั้นแล้วก็เชิญตรงนี้
ปิดจี้ปิดจี้ไว้อีหล่ะ ความตะลึงมึงนี่เนาะ เฮ้ยป้ากันเลย อีหล่าให้เขา ปิดไว้ปิดไว้
ไว้
จิมมี่
จิมิไว้ อาย ยะไทย อาย ยะไทยอีหลาค่ะอายจิไว้ เฮ้ พี่เหม็น
เหม็นเปล่าดม เออเออเออ กินมันเลยกินมันเลย อยากกินนี่แหละ อยากกินนี่แหละ
หอมไหม
ขี่อ่อนคัก จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
น้ำลายฟู
เหม็นเหม็นอาบน้ำมันน่ะมีหล่ะเหม็น
เฮ้ไปกินหูกัน
กินหูเลย
อีอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะทำไง ปิดจิจิแล้วก็จิจิจิอ่ะปิดจิจิแล้วก็จิจิจิอ่ะปิดจิจิแล้วก็จิจิจิอ่ะปิดจิจิแล้วก็จิจิจิดมอีอีแล้วก็ปิดจิจิ ลูกหมามา
ใครอยากกินฮอทดอกทอดใส่กรอกลูกชิ้นทอด
นะไม่ได้อยากกินเร็วเร็ว เร็ว ไปเน็ตได้เลย
ฉันไม่มีหลุยส์วิตตอง
โอ้ ละเฮ
<laughs> ไม่หนักทุกคนไม่หนัก
อีนาคตอน หมาไซบีเรีย อุ้มลูกสาคู โอ้ละเฮ
มันสาคูมันฟินมากทุกคนเบื้องหนามัน
หมาพี่นาค พี่มากจ้า เดี๋ยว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 ทำมัน
ขวัญกับหมาได้อารมณ์เบื้องหนามันเบื้องหนามันไว้เบื้องหนามันเนอะ คน
เหม็นปากป้า
<laughs> พอตายแป๊บเหม็นปากแห้ง
ฉีดได้ฉีดได้เลย
ขวัญหนูอีหนักในใจ เหม็นค่ะ สั่งใจเลย